การภาวนาไม่จำเป็นที่โยมจะต้องมานุ่งขาวห่มขาวเป็นโอดาตวัสนา จะต้องมาเข้าวัด จะต้องหาที่วิเวกหลีกเล้นที่แจ้งลอมฟางชะเงื่อมผาท้องถ้ำได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวล บ้านตัวเองนี่แหละห้องว่างๆนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกไป ก่อนนอนต้องทำนานไหมบางคนถามโยมว่าทำนานไหมผู้เจ้าให้ทำนานไหมแค่ลัดนิ้วมือ ไม่น่าเชื่อนะ พระองค์ตรัสเนี่ยบอกภิกขุบวชมาเนี่ย ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่ลัดนิ้วมือ ขอน้อยมากพระเจ้าขอเราน้อยมาก โยมลองสมาทานเลยโยมจะทำ อานาปานสติวันละลัดนิ้วมือ แค่นี้ไม่ต้องขยันเกิน เอาแค่นิดนิดเดียว โยมทำตามโอวาทพระศาสดาแล้ว บวชมานี่ไม่เปลืองค่าข้าวสุกชาวบ้านละนี่พระเจ้าตัดขนาดนั้นนะเห็นไหมแล้วแนะนำชาวบ้านให้ทำวันละกี่เวลา3 เวลาเปรียบเหมือนชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็นละลึกถึงลมหายใจอย่างน้อยลัดนิ้วมือวันละ3 เวลา โยมทำตามโอวาทพระศาสดาเป๊ะเลยเอาน้อยๆก่อนใครทำได้สักเดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วค่อยๆขยับเป็น5 นาที10 นาทีก็ว่าไปไม่เป็นไร มันเป็นการเบรกการสร้างภพ